งานเข้า บวก180ใช่ไหม แถมไปเลยเอา170เฮ้ยเอา160จบ เหมือนจะแถมอยู่ดีถูกต้องไหม
ต้มกุ้งไหมคะ
อย่ารีรอถ้าจะแถมแถมเลย นี่ราคาอยู่ที่180 บาท
300
หั่นเลยเนาะ เหลือถาดเดียวแล้วจะได้กลับบ้านแล้วไปล้างหม้อ เย็นนี้มี stream <laughs>
เด็ดน้ำพริกอีกค่ะ
เย็นนี้ stream PUBG TikTok <laughs> เรียบร้อย น้ำต้มทำไงดีครับ กินขมหรือกินเปรี้ยวดี เอาขมนะขมหนึ่งลำยอง ผมบอก170เนาะใช่ปะ180เหรอผมแถมให้ยัง ยังไม่แถมอีกเหรอ ถวยแล้วลำยองงานเข้า บวก180ใช่ไหม แถมไปเลยเอา170เฮ้ยเอา160จบ เหมือนจะแถมอยู่ดีถูกต้องไหม
ต้มกุ้งไหมคะ
อย่ารีรอถ้าจะแถมแถมเลย160พอ40โอเคขอบคุณมากครับ จะได้ไม่รอนานแถมไปเลย240 บาท โอเคไหมหรือว่าเยอะเกินไปบอกได้นะ240 บาทนะแถมลดเหมือนกันกับข้าวเจ้าเมื่อกี้นี้ <laughs> โอเคหั่นเลยเนาะ เลือกได้เลยนะจ๊ะในหัวเปื่อยๆเลย
ไม่เอาไหนคะ เลือกก่อน
ไม่ก็ดีเนี่ยฝนมาตกมื้อนี้นะดีมากเลย
ดีแล้วฝนไม่ตก โอเคเรียบร้อย240 บาทปรุงน้ำต้มยังไงดี เอาขมนะลงขมจ้า
แม่120แถมแล้วนะจ๊ะ
แถมมาเนี่ยลูกชายมัน เป็นนักแซ่บซะมันวะ
แซ่บมาแล้วไม่ใหญ่ น้ำต้มไป1ถุงแล้วไปจิ้มน้ำจิ้มด้วยนะครับ
แม่น้ำต้มแบบไหนคะ
ทอน 60 บาท ขอบคุณมากนะครับ